ส่วนวันนี้เชียร์หุ้นอะไรนะครับผมก็ตัวแรก MTC คิดว่าราคาหุ้นเนี่ย ก็จริงๆวันที่ผมบอกว่ามันน่าจะ sell on fact มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะหลังจากกนง.ลดดอกเบี้ย
ใช่
ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะตลาดไปมองเรื่องที่เขาไม่ได้เป็นเสียงเอกฉันท์พี่มนต์ก็เสียงเป็นห้าต่อสอง
อืม
ก็คือลดลงจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ลดเนี่ยมันหกต่อหนึ่ง
อืม
ก็เหมือนเอ่อความ โดวิชมันลดลงอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงคุณศักภพเนี่ยเอ่อโฆษกเขาก็ออกมาบอกประมาณว่าไม่ใช่ไซเคิลการลดดอกเบี้ยแต่เขาก็พูดอย่างนี้มาสองครั้งแล้วมันก็ลดทั้งสองครั้ง
อืม ใช่
ผมเลยคิดว่า ต่อให้มันเสียงห้าต่อสองหรือว่าคุณศักภพออกมาบอกว่ามันไม่ใช่ไซเคิลไซเคิลการลดดอกเบี้ยเนี่ย ผมว่าที่สุดแล้วก็ลดอยู่ดี
อืม
เพียงแต่ว่าโอเคการประชุมครั้งถัดไปเขาคงไม่ลดต่อเนื่องหรอกเพราะว่าเขาก็ต้องเก็บ policy space แล้วก็ดู ดูเรื่องของว่าตัวเลขมันเป็นยังไงก่อนนะครับแล้วค่อยลดอีกทีแต่ที่สุดแล้วปีนี้รวมๆผมว่าลงเหลือแค่
ใช่
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ภายในสิ้นปีเนี่ยน่าจะเห็นดอกเบี้ยลงถึง
อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าจริงเนี่ยผมว่าอาจจะลงไปเห็นต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ก็วัฏจักรเนี่ยน่าจะเป็นวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงนะครับก็ positive กับกลุ่ม Finance ทีนี้ไอเดียเป็นยังไงเนี่ยผมคิดว่ามันโดนขายจาก สี่สิบหก ลงมาค่อนข้างเร็วนะฮะตอนนี้กลับมา สี่สิบ อีกทีเนี่ยก็คือแนวรับคือแถวๆ สี่สิบ เลย
อืม
ก็ตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยผมว่ารับได้แล้วหรือใครบู๊หน่อยก็ สี่สิบสอง มันจริงๆมันจะเป็นแนวรับทางเทคนิคอันแรกเลยนะครับก็เอ่อลองหาจังหวะเลยแต่แถวๆเนี้ยใกล้
อืม
สี่สิบ คือซื้อขึ้นไปก็ขายนะครับเทรดเป็นจังหวะในการ trading ค่อนข้างดีนะครับ
แต่มีอีกเรื่องก็คือเรื่องงบด้วยนะงบไตรมาสหนึ่งเนี่ยผมจำได้เลยว่า MTC ที่คุณการทำไว้เนี่ยกำไรมีโอกาสเป็น new high อีกรอบหนึ่งถ้ามีถ้าออกมาเป็น new high จริงๆนี่ก็เป็น catalyst ได้เหมือนกันนะก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่มันลงมาแล้วเนี่ยก็ซื้อดักไว้ก่อนก็ได้งบน่าจะออกสัปดาห์หน้านะครับ
ครับใกล้ สี่สิบ ซื้อนะครับขึ้นไปขายนะครับ CENTEL ก็ลงไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานคือผมว่าทางเทคนิคมันทำ new low ด้วยนะพี่มนต์
อืม
ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตาม sentiment หุ้นที่มี exposure ในไทยเลยแต่อันนี้อาจจะโดนสองต่อ โดนเรื่องมัลดีฟด้วยเป็น sentiment นะเอาจริงถ้าไปดูสัดส่วนมัลดีฟเนี่ยผมดูล่าสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก
ใช่
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะครับมินนี่ประมาณ
อืม
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะนั้นเขาก็จะถือว่าค่อนข้างเยอะหน่อยสำหรับตัวใหญ่ๆที่เล่นกันแต่จริงๆจะมีอีกตัวหนึ่งที่ที่มัลดีฟเยอะๆเลยเนี่ยคือตัว
อืม
เอส เอช อาร์
ใช่อันนั้นก็เป็นมาดิฟ
เอส เอชอาร์นี่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่มาดิฟเยอะ
รายได้ในมัลดีฟเพราะนั้นผมว่า เอสเอชอาร์
แต่นั่นจะเป็นตัวเล็กไง
จะลง ลงเยอะหน่อย
นั่นจะเป็นตัวเล็ก
ใช่ครับแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ cover
ใช่
นะถ้าเป็นตัวที่เรา cover เนี่ย CENTEL มี exposure มากสุดนะครับก็
อือฮึ
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะก็ คิดว่า sentiment ที่อินเดียกับปากีสถานเนี่ยเขาบู๊กันขนาดเนี้ยน่าจะเป็น negative กับการท่องเที่ยวในมัลดีฟส์ซึ่งถ้าไปดูแผนที่เนี่ยโอเคมัลดีฟส์มันอยู่ทางใต้ของอินเดียมันไม่ได้ใกล้กับตรงนั้นมากเท่านั้นแต่ว่าถ้ามันรบกันเมื่อไหร่เนี่ยโดยทั่วไปมันต้องปิดน่านฟ้า
อืม
ปิดน่านฟ้าปุ๊บมันก็แปลว่าต้องบินอ้อมถูกไหม
อืม
พอบินอ้อมเนี่ยค่าเที่ยวมันก็แพงขึ้นคนก็อาจจะตัดสินใจไปเที่ยวที่อื่นก่อนรวมถึงอาจจะกังวลความไม่ปลอดภัยด้วยมันเป็น
อืม
sentiment sentiment อันหนึ่งเหมือนกันที่คนตัดสินใจอาจจะเลื่อนการเที่ยวไปก่อนนะครับก็อาจจะเห็นการท่องเที่ยวมัลดีฟส์ลดลงจากเอ่อ
อืม
sentiment ความตึงเครียดในอินเดียแล้วก็ปากีสถานนะครับก็
แล้ว CENTEL ก็เพิ่งเปิดโรงแรมใหม่ด้วยนะ
อืม
ที่มัลดีฟส์
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในเชิง sentiment วันนี้อาจจะ underperform นะสำหรับ CENTEL ตลาดอาจจะเล่นรับข่าวตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ในเชิงผลประกอบการเนี่ยเบื้องต้นถ้าเป็น
อืม
forecast ณตอนนี้นะครับที่เราทำก็ยังโตอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในเชิงของ พี อี เองก็ก็ de-rate ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเหลือแค่ สิบหกจุดแปด เท่าก็ทางเทคนิคยังไม่ซื้อ เพราะว่ามันยังลงไปควานหาฐานไม่เห็นนะครับวันนี้ก็อาจจะลงได้ต่อจากประเด็นมัลดีฟส์นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูทางเทคนิคหาจังหวะรับอีกทีนึงแต่ผมเดาว่ายี่สิบบาท
อืม อืม
ยี่สิบบาทนี่น่าจะน่าจะเริ่ม sideway ตรงนั้นได้ละ
นี่มัน new low ในรอบเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับหุ้นไทยนี่เห็นกราฟแบบนี้หาง่ายมากเลย
อืม
ส่วน GPSC ครับผมค่าเงินบาทที่แข็งจะเห็นว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยช่วงนี้สกุลฝั่งเอเชียแข็งมากนะครับไต้หวันก็แข็งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาแค่สองวันนะครับเอ่อไทยเองเนี่ยผมว่าก็อาจจะแข็งในระยะสั้นเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็น positive กับ
อืม
GPSC เพราะว่าคนที่มีต้นทุนที่ต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยต้นทุนก็จะลดลงนะครับเพราะว่าซื้อได้ถูกลงก็นำเข้าก๊าซได้ถูกลงรวมถึงเมื่อวานก็เชียร์ไปแล้วแหละว่าราคาก๊าซมันก็ปรับลง
ใช่
ก็ถือว่าเมื่อวานก็ขึ้นมาตามที่เชียร์นะครับวันนี้ผมว่าก็ยังขึ้นได้ต่อ
อืม
แล้วก็ประมาณการเราอย่างที่บอกไปเราทำค่าไฟ สามจุดหกห้า
อืม
ค่าไฟจริง สามจุดเก้าแปด มันมี upside จาก target สามสิบหก บาทแล้วด้วยซ้ำนะครับก็เป็นตอนนี้หน้า trading นะครับสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้าก็จะดูเป็นตัว GPSC เหมาะ trading นะครับถ้าจะเป็นแนวถือเนี่ยก็ยังชอบ EGCO อยู่นะสำหรับโรงไฟฟ้านะครับธีมดอกเบี้ยขาลงอะไรต่างๆ
อืม ใช่นี่ก็มีข่าวดีหลายเรื่องกับโรงไฟฟ้าอยู่เหมือนกันนะครับได้เดี๋ยวเข้าสู่ paper กันนะครับก็ตัวแรกจะเป็นตัว Tourism นะครับก็มา preview กันเนี่ยก็จะมีสามตัวนะครับก็จะเป็นอย่าง CENTEL เนี่ยคาดกำไรไตรมาสหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยแปดสิบเก้าล้านอันนี้ก็จะลดลง year on year นะครับแล้วก็บวกนิดหน่อย Q on Q นะครับการที่ลดลง year on year เนี่ยก็คือมีการเปิดตัว Centara Mirage ในมัลดีฟส์นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เรียกว่ามีค่าใช้จ่ายที่เข้ามาในในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับแล้วก็แต่ว่าโรงแรมในไทยและญี่ปุ่นเนี่ยภาพรวมๆก็คือจริงๆมันดีขึ้นแต่ก็ยังไม่พอที่จะชดเชยการขยายที่มัลดีฟส์ลงนะครับแล้วก็ดูไบเองก็ลดลงด้วย RevPAR เนี่ยก็คือค่าห้องเนี่ยก็คือต่างจังหวัดเนี่ยบวกได้ สี่เปอร์เซ็นต์ กรุงเทพก็ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่โอซาก้าที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างดีหน่อยก็บวกได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าภาพรวม CENTEL เนี่ยตอนนี้คือญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็ แต่ว่าในเรื่องของ มัลดีฟส์ ที่เมื่อสักครู่อัปเดตไปก็คือน่าจะเป็นผลกระทบเข้ามาในระยะสั้นได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเอราวัณนะครับ ช่วงนี้จะเห็นราคาหุ้นเอราวัณเนี่ยมันเป็น new low เลยเนี่ยก็มองกำไรไตรมาสหนึ่งก็ยังเติบแต่ยังอยู่ที่กำไรที่ สามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทนะครับ แต่ว่าก็จะเห็นว่าลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เนี่ยก็เนื่องจากตอนลด year on year เนี่ยหลักๆมันจะมีเรื่องของปีที่แล้วมีกำไรพิเศษนะครับในเรื่องของ leasing ก็บวก book gain เข้ามา แต่ว่าถ้าไม่รวมเนี่ยจริงๆแล้วจะโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year ก็เรื่องของรายได้เนี่ยหลักๆจะเป็น Hop In นะครับที่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็ Hop In ที่ญี่ปุ่นเนี่ยบวกได้ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะครับในเรื่องของรายได้ ส่วน Hop In ในไทยก็บวกได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าเทรนด์ในเรื่องของตัวโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยมันก็ยังมี demand ค่อนข้างดีอยู่นะครับก็เอราวัณก็ได้ประโยชน์จาก Hop In นี่แหละ แต่ว่าพูดถึง operation หลักๆก็อาจจะยังดู neutral neutral หน่อยนะครับอีกตัวเป็น เอ ดับเบิลยู ซี นะครับคาดกำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับก็ โต year เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็เชื่อว่าค่าห้อง RevPAR เนี่ยจะบวกประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year โดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยเติบโตได้ดีนะครับบวกได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย เรื่องของ Office ก็ทรงๆ แต่ว่าถ้าส่วนของ Retail การค้าปลีกเนี่ยถือว่า Occupancy เนี่ยเพิ่มเข้ามาได้ค่อนข้างดี ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีสัดส่วนที่ดีขึ้นเป็นประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมแล้วนะครับตัว Retail Space นะครับก็ภาพรวมๆ เอ ดับเบิลยู ซี เราก็ยังเป็นตัวนึงที่เราก็ชอบอยู่นะครับอ่าโทษทีตัวเรื่องของการคำแนะนำเนี่ยทุกตัวเป็น buy หมดนะครับแต่ว่าเรื่องของโรงแรมถ้าเป็น top pick เนี่ยตอนนี้เราก็ยังชอบตัว Mint มากที่สุดอยู่นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับ อีก paper หนึ่งจะเป็นตัวสปานะครับกำไรไตรมาสหนึ่งที่คาดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้าน อันนี้ก็จะลดลงเยอะ year on year แล้วก็ Q on Q หลักๆเลยก็คือสปาเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนก็จะเป็นตัวหลักของเขาเห็นว่าหายไปค่อนข้างเยอะในไตรมาสที่หนึ่งเลยนะครับก็ Same Store Sale ก็ลดลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าการหดตัวที่ชัดเจนมากนะครับการมีการเปิดสามสาขาใหม่นะครับรวมสาขาตอนนี้ก็เป็น แปดสิบ สาขา แต่ว่ารายได้เนี่ยก็จะหดตัวลงนะครับเพราะลูกค้าจีนเนี่ยตอนนี้เทียบเท่าโดยคร่าวๆครับอยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็จะเห็นว่าหดตัวไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในปีนี้นะครับก็ทำให้ภาพรวมๆเนี่ยตัวสำหรับสปาเองก็ปีนี้นี่การท่องเที่ยวจากจีนน่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้กำไรของเขาเนี่ยดูแย่ลงนะครับ Margin ก็ลดลงด้วยนะครับเพราะรายได้หดตัวก็เหลือแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เราก็เลยมีการปรับประมาณการลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าหลักๆก็คือเอาเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวตรงนี้ลดลงนะครับก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับแต่ว่าเป้าหมายราคาก็ลดลงเหลือเหลือแค่ ห้าจุดสาม บาทนะครับ อีกตัวเป็น Bluebik นะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดต ตัวไตรมาสที่หนึ่งนะครับ Preview เนี่ยจะออกมาที่ เจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับก็บวกได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าติดลบค่อนข้างเยอะ Q on Q นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของฤดูกาลอยู่แล้วนะครับตัว ตัวการโต year on year เนี่ยมาจาก margin ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ backlog เนี่ยก็มีการเติบโตเล็กน้อยในไตรมาสที่หนึ่งนะครับค่อยๆโตในส่วนของราชการนะครับ ตอนนี้ส่วนของราชการเนี่ยก็เริ่มมีเป็นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมแล้ว ก็เชื่อว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทางรัฐเองก็มีการลงทุนเรื่องของ ไอ ที เพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะพวก Cloud Service ต่างๆ Margin ก็ดีขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว แล้วก็ บี โอ ไอ เนี่ยก็ช่วยลดภาษีด้วยให้เหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ effective rate นะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเสริมเรื่องของกำไรได้ในอนาคตด้วย ตอนนี้เราเริ่มเห็นเรื่องของตัวเอกชนเนี่ยอาจจะมีการระมัดระวังในการลงทุนเพิ่มขึ้น แต่ว่าการที่เขาไปโฟกัสราชการเพิ่มขึ้นก็น่าจะชดเชยได้นะครับ แล้วก็มองเห็นว่า backlog เนี่ยน่าจะยังทำให้ไตรมาสสองเนี่ยเติบโตได้อยู่ แล้วก็ backlog น่าจะมีการเติมเข้ามาเพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ เรามีการปรับประมาณการลงนะครับสำหรับปีนี้ปีหน้าเนี่ยลง สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับเชื่อว่าเอกชนเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ หดตัวลงนะครับ ยังแนะนำซื้อเป้าหมายราคา อันนี้ก็ปรับลงด้วยนะครับ จากที่ปรับตัวกำไรลงก็เหลือแค่ สามสิบเก้าจุดห้า แต่ก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับตัว Bluebik สุดท้ายก็จะเป็น HMPRO นะครับนี่ก็เป็นอัปเดตตัว Analyst Meeting นะครับ ก็ รายละเอียดก็คือตัว Same Store Sales เนี่ยลดลง สามเปอร์เซ็นต์ year on year ในไตรมาสที่ หนึ่ง ตัว e-receipt เนี่ยดูแล้วเหมือนกับไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้ยอดรวมรายได้เนี่ยไม่ได้โตตามที่คาดนะครับ แล้วก็ยอดขายแอร์ซึ่งปกติเนี่ยแอร์จะเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะในการขายเนี่ย ก็ลดลงด้วยเพราะปีนี้อากาศก็ถ้าไตรมาสหนึ่งจำได้เนี่ยหนาวนานนะครับถึงกุมภาเลยก็ทำให้ยอดตรงนี้หายไป แล้วก็ในเมษา same store sales growth เนี่ยก็ลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ก็ทำให้ภาพรวมๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจเอยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะคาดหวังได้จากการซ่อมแซมบ้านหลังจากแผ่นดินไหวแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะไม่ได้มีอะไรมากในช่วงนี้นะครับ ก็ ภาพรวมๆของ HomePro ก็ต้องยอมรับว่าดูยังดู เป็น neutral ไปในเชิง negative ในระยะสั้น แต่ว่าถ้าระยะยาวเราก็ยังชอบตัวนี้อยู่นะครับ เพราะว่าภาพรวมๆเนี่ยการที่เขาจะมีการปรับการเรื่อง product mix แล้วก็มีการขยายสาขาเพิ่มเนี่ยก็น่าจะช่วยส่งเสริมรายได้แล้วก็กำไรได้ในอนาคต ก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับ เป้าหมายที่ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ แต่ระยะสั้นนี่เชื่อว่าด้วย same store sales growth ยังติดลบอยู่เนี่ยก็ไตรมาสสองก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็รอดูครึ่งปีหลังอีกทีก็ได้